หนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก สองเก้าสิบแปด สองสิบเป็นยี่สิบ สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองเป็นสามสิบหก เออ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าหกสามสิบ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ห้าแปดสี่สิบ ห้าเก้าสี่ห้า ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า ห้าสิบสองเป็นหกสิบ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบ หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบ หกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหก หกสิบสอง เป็น เจ็ดสิบสอง โอ้ย เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็น แปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ แปดเก้าเจ็ดสิบสอง แปดสิบเป็นแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปด แปดสิบสองเป็น เก้าสิบหก เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้า สิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสามสิบเอ็ดสี่สี่สิบสี่สิบเอ็ดห้าห้าสิบห้าสิบเอ็ดหกหกสิบหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแปดแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหก สิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบ สิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ สองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะ อืม